สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ ห้องเรียน ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยแสนสนุกนะคะ สนุกคิดสนุกทำและก็สนุกเขียนนะคะเด็กๆค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/3 นะคะ ก็จะเป็นใครไม่ได้นะคะครูผู้สอนคนเดิมนะคะเสียงใสๆคนนั้นเป็นใคร ก็คือครูเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่อง อะไรนั้นนะคะ ชวนเด็กๆไปติดตามกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนสระเอือค่ะเด็กๆค่ะ ครั้งก่อนสระเอีย ครั้งนี้สระเอือ เออืออนะคะเอือ เอ อืออเอือค่ะนักเรียนค่ะ ถ้าเพลงก็จะคล้ายกับสระเอียนะคะเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นั้นเอือเฮ เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นมาข้างบน อขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ ขาดไม่ได้นะคะต้องไปทั้งสาม ขาดหนึ่งก็ไม่ได้ไปสองก็ไม่ได้จะไม่รวมสระเอือ เกลือต้องมี3คนนะคะสระเอือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะนำสระเอือมาในรูปแบบใด เชิญนักเรียนมาดูได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกประสมสระเอือนะคะพร้อมกับอ่านออกเสียงนะคะ ตัวด้านหน้าคือพยัญชนะนะคะพยัญชนะ ตัวกลางก็คือสระนะคะเมื่อรวมกันแล้วผสมกันแล้วนะคะก็จะเป็นคำข้างหลังก็เป็นคำที่เรามาผสมแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียนอ่านตามครูนะคะจอเอือเจือ บอเอือเบื่อ อเอือเอือ คำสุดท้ายนี้จะมีพยัญชนะอยู่คู่กันเราเรียกว่าอักษรควบกล้ำนะคะ เวลาเราออกเสียงก็จะออกเสียงคู่นะคะก็จะเป็นพยัญชนะทั้งสองเลยกลอเอือเกลือ กอลอเอือเกลือ บางคนก็ออกเป็นกลอแบบนี้เลยค่ะกลอเอือเกลือ แต่ครูเอว่ามันจะสับสน เราก็ออกเสียงสองพยางค์ไปเลยสองพยางค์หรือสองพยัญชนะนะคะกอลอเอือเกลือเลยค่ะเด็กๆค่ะ นะคะไม่ยากเลยค่ะเรามาดูคำต่อไปกันนะคะ นะคะ เราก็จะมาดูนะคะสระเอือ ถ้าเรานำมาผันวรรณยุกต์นะคะ เกลือเดือเบือเอือนี่เป็นอักษรกลางใช่ไหมคะครูได้สอนนักเรียนไปแล้ว อักษรกลางจะผันได้ครบ5เสียงด้วยกันทั้งหมดนะคะ สามัญเป็นสามัญเอกเป็นเอกโทเป็นโทตรีเป็นตรีจัตวาเป็นจัตวา เรานักเรียนมาอ่านตามครูนะคะ กอเอือเกลือ เกลือเอกเกลือเกลือโทเกื้อเกลือตีเกลือเกลือจัตวาเกลือดอเอือเดือเดือเอกเดือเดือโทเดือเดือตีเดือเดือจัตวาเดือ บอเอือเบือเบือเอกเบื่อเบือโทเบื่อเบือตรีเบื่อเบือจัตวาเบื่ออเอือเอือเอือเอกเอือเอือโทเอื้อเอือตีเอือเอือจัตวาเอือนะคะ ง่ายๆ ถ้าเรา อ่านแบบไม่สะกดนะคะเกลือเกลือเกื้อเกลือเกลือ เดือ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  เบื่อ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  เอือเอือเอื้อเอื้อเอือ ง่ายๆนะคะเด็กๆไปฝึกอีกนะคะ ไปฝึกหลายๆรอบนะเด็กๆจะได้อ่านคล่องค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะมาให้นักเรียน ได้ฝึกอ่านนะคะ ต่อไปจะเป็นการอ่านสระเอือที่มีตัวสะกดนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้า มีสระเอือแล้วก็มีพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้า สระ พยางค์หลังพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังเราเรียกว่าพยางค์ท้ายหรือตัวสะกดนั่นเองค่ะ เรามาฝึกสะกด คำที่ มีตัวสะกดกันนะคะสระเอือมีตัวสะกดค่ะเด็กๆอ่านตามครูนะคะ กอเอือกอเกือก ดอเอือกอเดือก ดอเอือดอเดือด กอเอือบอเกือบ อีกรอบนะคะ กอเอือกอเกือก ดอเอือกอเดือก ดอเอือดอเดือด กอเอือบอเกือบนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝึกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตัวสะกดที่นำมาให้นักเรียน อ่านทั้ง4คำนี้ ก็อยู่ในแม่กก แม่กด แล้วก็แม่กบนะคะ ต่อไปเรามาดูกันอีกค่ะ ว่าครูจะเอาอะไรมาให้เรียนอ่านอีก มาดูค่ะ ก็ยังเป็นการอ่านสระเอือที่มีตัวสะกดนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าพยัญชนะต้นนะคะ ก็จะมีอยู่สองพยัญชนะด้วยกันนะคะกลกับปล กลก็คือคำควบกล้ำกลกับปลก็เป็นคำควบกล้ำนะคะ เวลาออกเสียงก็ออกเสียงสองพยัญชนะหรือว่าสองพยางค์นั่นเอง อย่างเช่นนะคะ เรียนสะกดตามครูเลยนะคะกลเอือกอเกลือก ปลเอือกอเปลือก ดอเอือนอเดือน บอเอือนอเบือน อีกครั้งนะคะ กลเอือกอเกลือก ปลเอือกอเปลือก ดอเอือนอเดือน บอเอือนอเบือน เด็กๆไปฝึกอีกรอบนะคะ ต่อไป เรามาดูอีกค่ะว่าครูจะให้นักเรียนอ่านอะไรต่อ มาดูกันค่ะ เรามาอ่านกันต่อนะคะ เด็กๆอ่านตามครูอีกรอบนะคะ อเอือมอเอือม ดอเอือยอเดือย ปลอเอืองอเปลือง ปลอเอือยอเปลือย นะคะ อีกรอบนึงค่ะ นี่จะเป็นสระเอือมีตัวสะกดนะคะ อเอือมอเอือม ดอเอือยอเดือย ปลอเอืองอเปลือง ปลอ เอือยอเปลือยนะคะ สี่คำนี้นะคะก็จะมีมาตราแม่กลม แม่เกย แม่กงนะคะ อยู่สามแม่ด้วยกัน แม่กลมก็มอม้า แม่เกยก็ยอยักษ์ แม่กงก็งองูนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อค่ะ ครูเอกจะนำนักเรียนนะคะ อ่านเป็นคำเลยนะคะ เราจะไม่สะกดแล้วนะคะ นี่จะเป็นคำที่มีสระเอือนะคะ ผสมอยู่ด้วยนะคะคำที่หนึ่งจุนเจือ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ จุนเจือ เรือใบ มะเขือ เสือดาว มะเกลือ เกลือแร่ เครือกล้วย ตอนเหนือ เหลือเฟือ เกื้อหนุน มะเดื่อ น่าเบื่อ เชื่อฟัง เชื้อสาย เนื้อที่ อีกรอบนะคะ จุนเจือ เรือใบ มะเขือ เสือดาว มะเกลือ เกลือแร่ เครือกล้วย ตอนเหนือ เหลือเฟือ เกื้อหนุน มะเดื่อ น่าเบื่อ เชื่อฟัง เชื้อสาย เนื้อที่ เด็กๆไปลองฝึกอ่านอีกนะคะ อ่านหลายๆรอบจะได้อ่านคล่องค่ะ ต่อไปนะคะเรามาอ่านคำต่อค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ เอื้อเฟื้อ เมื่อไร เยื่อไผ่ แดงเรื่อ เรื้อรัง เผื่อแผ่ ปูเสื่อ เสื้อยืด อีกครั้งนะคะ เอื้อเฟื้อ เมื่อไร เยื่อไผ่ แดงเรื่อ เรื้อรัง เผื่อแผ่ ปูเสื่อ เสื้อยืด ค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะ ว่าครูจะให้อะไร กับนักเรียนอีกนะคะ ความรู้นะคะในเรื่องสระเอือคำที่เราอ่านหมดหรือยัง จะมีอะไรต่อไปให้ลุ้นนะ เรามาตามกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ วันนี้จะเอาตัวอย่างประโยคมาให้นักเรียนดูนะคะ ประโยคที่มีคำสระเอือนะคะ เป็นหลักนะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอือนะคะ เราจะมาใช้แต่งประโยคในครั้งนี้ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปดูค่ะคำว่าเรือนะคะนักเรียนค่ะสะกดว่ารอเอือเรือค่ะ เรือก็คือพาหนะชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราใช้ อยู่ในน้ำใช่ไหมคะให้เราใช้ ขับเคลื่อนในน้ำนะคะโดยใช้พายตอนนี้ก็มีเรือยนต์เรือใบมีหลายลักษณะมากๆนะคะคำว่าเรือจะอยู่ในทะเลอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะใช้ในการบรรทุกคนบรรทุกของได้หมดนะคะ ในนี้ครูเอ๋ยกตัวอย่างประโยคว่า ลุงพายเรือไปเก็บผักบุ้ง นี่ครูเอ๋ยกตัวอย่างแต่นักเรียนสามารถแต่งประโยคได้หลายๆแบบนะคะ นอกเหนือจากครูเอ๋ได้เลยนะคะเรือลุงพายเรือไปเก็บผักบุ้งฉันนั่งเรือเล่นกับพ่อ บ้านฉันมีเรือหลายลำมีได้หมดเลยค่ะเด็กๆค่ะได้หมดนะคะฉันเห็นเรืออยู่ในทะเลได้หมดค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำว่าเขื่อนค่ะขอเอือนอเขื่อนไม่เอกเขื่อน เขื่อนก็คือที่กักเก็บน้ำนั่นเองนะคะ โดยเขาจะทำเป็นแหล่งที่กักเก็บน้ำสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้นะคะกักเก็บน้ำไว้ให้ชาวนาทำการเกษตรนี่นะคะตรงนี้ค่ะ เขื่อนแถวบ้านเราก็มีเขื่อนแม่งัดนะคะ แถวดอยสะเก็ดนะคะเขื่อนแม่งัดเขื่อนแม่กวงนะคะแถว จังหวัดตากก็จะมีเขื่อนภูมิพลที่ใหญ่มากๆผลิตกระแสไฟฟ้าเลยนะคะ ถ้านักเรียนได้ไปเที่ยวนะครูก็แต่งประโยคว่า คุณพ่อพาครอบครัวไปเที่ยวเขื่อน ในเขื่อนก็จะมีที่เที่ยวเยอะอยู่นะคะนักเรียนคะบางแห่งก็จะมี เรือให้เราล่อง ในน้ำนะในบริเวณเขื่อนไปนะคะ เที่ยวสนุกสนานมากนะคะในระหว่างทางก็จะมีเกาะ มีภูเขามีอะไรต่างๆให้เราได้ดูนะคะเด็กๆคะถ้านักเรียนมีโอกาสนะคะถ้าหมดโควิดแล้วนะคะ เราไปเที่ยวเขื่อนกันค่ะ เชื่อค่ะชอเอือเชื่อไม่เอกเชื่อนะคะเชื่อนี้ก็เป็นคำกริยานะคะเชื่อฟังส่วนมากจะคู่กัน ช่วยยกตัวอย่างว่าแจ่มเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่นะคะคือบอกอะไรแล้ว ทำตาม บอกอะไรแล้วปฏิบัติตามนี่คือคำหมายของคำว่าเชื่อนะคะ โอเคค่ะเราไปดูคำต่อไป เรามาดูคำว่าเหนื่อยนะคะ หอนอเอือยอเหนื่อยไม่เอกเหนื่อย หอนอเอือยอเหนื่อยไม่เอกเหนื่อย เหนื่อยก็คืออาการที่บ่งบอกว่า เบื่อหน่าย ล้า แบบนี้นะคะ เราก็ยกตัวอย่าง แม่ทำงานเหนื่อยเพื่อลูกๆ คำว่าเหนื่อยก็คือ ทำงานหนัก ร้อน ตากแดด ตากฝน ต้องทนกับปัญหา อะไรต่างๆนี้นะคะก็รู้เป็นอาการของคำว่าเหนื่อยนะคะ เราก็แต่งประโยคว่าแม่ทำงานเหนื่อยเพื่อลูกๆ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท ค่อนข้างที่ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของโรงเรียนต้องเหนื่อยมากนะคะ บางทีก็ไปตากแดด ตากฝนทั้งวันนะคะ กว่าจะได้เงินมานะคะเราเป็นลูกก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ต่อไปเราไปดูคำต่อไปค่ะ ทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะแปลว่าเราถึงขั้นตอนที่จะเป็น แบบฝึกหัดแล้วนะคะวันนี้นักเรียนได้ฝึกการสะกดคำสระเอือ ไม่มีตัวสะกดสระเอือมีตัวสะกดอ่านเป็นคำแต่งประโยคไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดวันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดอะไรนั้นเรามาลุ้นกันค่ะมาดูนะคะเด็กๆค่ะเตรียมสมุดขึ้นมาค่ะสมุดทอทหารสมุดภาษาไทยค่ะเมื่อเด็กๆเตรียมมาแล้วนะคะ เราก็จะเขียนวันที่เลยวันพุธที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ บนหน้ากระดาษเลยนะคะต่อไปค่ะ นำคำต่อไปนี้แต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ครูให้นักเรียนทั้งหมดอยู่ 5 คำด้วยกันค่ะ เรามาดูคำแรกนะคะ เกลือกอลอเอือเกลือนักเรียนแต่งประโยคว่าไงดีคะ เกลือมีรสเค็มได้ไหมคะ แม่ซื้อเกลือที่ตลาดได้ไหมคะ ฉันทานมะม่วงจิ้มเกลือได้ไหมคะ ได้หมดนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะอุ้ยมา3ข้อเลยนะคะเนี่ย มะเขือ มะเขือมออะมะขอเอือเขือ บ้านฉันปลูกมะเขือ แม่ปลูกมะเขือ ฉันไปซื้อมะเขือที่ตลาด ฉันชอบกินมะเขือได้หมดเลยค่ะเด็กๆค่ะต่อไปข้อที่3ค่ะ ชอเอือกอเชือกนะคะ บ้านฉันมีเชือก ฉันผูกเชือกให้แม่นี้นะคะได้หมดเลยค่ะ นะคะต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ เรือใบ ฉันเห็นเรือใบอยู่กลางทะเล ฉันอยากนั่งเรือใบ ได้หมดเลยค่ะ นะคะ ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะคำที่5เสือดาว ฉันอยากไปดูเสือดาวที่สวนสัตว์ เสือดาวเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว ได้หมดเลยค่ะนักเรียนค่ะ เสือดาวเป็นสัตว์กินเนื้อได้หมดค่ะ ได้หมดนะคะ เนี่ยนักเรียนไปฝึกแต่งประโยคนะคะ5ประโยคค่ะเด็กๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกลับไปอ่าน ทบทวนสระเอือด้วยนะคะสระเอือวันนี้นะคะ ไปอ่านทบทวนหลายๆรอบนะคะ นักเรียนจะได้อ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้มีการสอบกลางภาคด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนสอบกลางภาคนะคะ ใน ลิงก์ที่ครูให้เลยเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเสร็จแล้วเนี่ยแค่1คำตอบนะคะนักเรียนมีสิทธิ์ทำแค่คนละ1รอบนะคะเท่านั้นเมื่อนักเรียนตรวจเช็คเรียบร้อยนักเรียนค่อยส่งนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะการบ้าน แต่งประโยค5ข้อเสร็จแล้วนักเรียนกลับไปอ่านทบทวน สระเอือด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ